ฉันจะฟัง
ดีต้องทำงานไกลๆโหไกลบ้านกะเวลาลำบากอีก
ยากเลยไม่เอาเลย อยากมีบ้าน
นี่ฉากหลังนี่มันคุ้นๆนะเนี่ย
เอาสวัสดีครับชาวโนแพนโอ้ยที่ไหนก็ไม่รู้
มันคุ้นๆนะตรงเนี้ย
มีอะไรเอารถมา service เฉยๆ
อ้าวเหรอ
แล้วมาเดินเล่นเฉยๆก็อยู่ที่ไหนสายซ้อน
อยู่ที่ Cubhouse เอกมัยนะคะ
ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงแล้วรีบก่อน
ค่ะโอเคค่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูไปเอา CT มา service ครับเดี๋ยว มาทิ้งรถไว้ตั้งแต่เช้าเลยเดี๋ยวมาเอารถ โอเคไปดูเดี๋ยวเขาปิดนี่รถติดมากกว่าจะถึงนะ
ไป
สวัสดีเพื่อนๆชาวโนแพลนทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับคิวและสายซ้อนเช่นเคยนะแม่ทำเป็นเนียนมาทำรถทำนู่นทำนี่รูปหน้าปกมันก็บอกชัดเจนอยู่แล้วครับว่าวันนี้เรามาทำอะไรที่ Cubhouse นะ
กินค่ะ
รอบก่อนมาหนวด firm เลยนะจำได้ไหม
อะไรนะ
รอบก่อนมาหนวด firm เลยใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีเทาหนวด
อ้าวเหรอ
เรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะซื้อรถรุ่นอะไรสีอะไร ให้เพื่อนๆทายก่อนรอบนี้มาหน้าใสพร้อมกับผมที่ยาว สวย อย่างกับดารา
เราเป็นกล้องนี้ก็ให้เขาแผ่นไปเรื่อย
พันสวยไหม นี่ คิตาโกะ
อยากได้เลย
ฟอร์มังกี้
ท่อสวยคิตาโกะ
มีเงาอะอยากเอาโยชิเงาเนี่ย
ไม่เปลี่ยนแบรนด์บ้างอะ
อยากชอบ มาที่นี่ต้องบอกเลยว่ามีอะไรให้ดูเยอะมากนะยั่วกิเลสเราได้แบบอย่างดีเลยครับเห็นอะไรก็อยากได้กันไปหมดเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ มาทำอะไรคะแถวนี้
service รถ
อ๋อไม่ใช่มาซื้อรถใหม่ใช่ไหม
service เอาทั้งในซื้อว่ะ
อ้าวเหรอ
ปีแล้วเพิ่งซื้อรถจะซื้ออะไรทั้งหนา
เอาซื้ออีกคันไง
ปีแล้วมีก่อยไปแล้วเนี่ยโอ้ ไม่ได้แบบสุลต่านออกรถปีละคันปีละคันบ้าบอ
อ้าว
ตังก็ไปเที่ยวไปอะไรหมดแล้วไปจีนมาหมดไป แสน เดี๋ยวรอรถ service อยู่วันนี้รีบมาเอารถเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปเที่ยวต่อ
อ่ะรถสีอะไรสีดำปะ
สีเทามาดำอะไร CT แล้วสีเทา
รถสีดำ
พูดไปเรื่อย
เออ รอดูนะ
พูดอะไรก็ไม่รู้
อ่ะ
acting พูดเยอะนะทุกครั้งที่มาก็จะทำอย่างนี้ทุกทีเลยนะวันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีครับเราจะมาออกรถใหม่นะแต่ก่อนจะไปดูว่าเป็นรถใหม่คันไหนนะเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศของ Cubhouse เอกมัยกันก่อนนะครับมีจุดรับรองลูกค้าและมีรถพวกตระกูล Cubhouse ทุกรุ่นเลยนะไม่ว่าจะเป็น Dax Monkey C125 รวมถึงของแต่งด้วยนะบอกเลยว่ามาที่นี่นี่คือแบบ คันไหนก็สวยครับ มันเป็นรถที่แบบ high brand พรีเมียมจริงๆนะ ของแต่งแต่ละชิ้นนี่ต้องบอกเลยว่าโคตรจะแพงนะ แต่เราชอบรถสไตล์นี้แล้วครับ รถเล็กเป็นรถที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะเพราะรถทุกคันล้วนมีเสน่ห์และมี story นะ แน่นอนครับราคามันจะแพงกว่ารถตลาดทั่วไปสำหรับคนที่ชอบเสพ story เรื่องราวอดีตของรถรุ่นนั้นๆน่ะผมว่าอันนี้มันมีคุณค่าทางจิตใจมากๆเลย แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ดีของเราทั้งสองคนครับที่จะได้มีเพื่อนใหม่กับเจ้าสีหมอกนะ ก็เป็นรถ Cubhouse คันที่2นั่นก็คือ โอ้ย
โอ้
เอาบอกมา service รถไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ
ทำไมได้คันนี้ฮะ
เอาสีดำอีกแล้วเหรอ
เป็นตัว
ตัวอะไรคะ
อะไรนะดัชชุนหมาดัชชุน
ค่ะตัว limited นะคะ
1978 จริงๆมันหาไม่ได้นะก็มาเจอที่เนี้ยก็เลยเอา นะ
เหลืออยู่คันเดียวนะ
ใช่ปกติมันจะเป็นสีน้ำเงินกับสีเทาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวให้น้อง
แนะนำเลยก็ได้ครับ
ค่ะ
<laughs> จะได้ให้ทุกคนได้ดูกันด้วย
ค่ะ
นี่ก็คือหน้าตาของรถคันใหม่ของเราก็คือเจ้า Dax125 หรือว่า ST125 นะ ซึ่งเป็นสี Limited Edition ก็คือปี 1978 ครับ
ขอถ่ายแป๊บนึงนะคะถอดของใหม่นะคะ
ถอดวิธีถอดใช่ไหมถอด
ตอนแรกบอกมา service รถเป็นไงล่ะ
โอเค สีดำนะ
อันนี้เขาเชียร์นานไหมกว่าจะซื้อ ซื้อเลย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 เหรอ
<laughs> จองมาแล้ว
จองตอนแรกมีเหลือสีน้ำเงินสีเดียวแล้วน้องก็ส่งอ๋อโอเค
ไม่สาขาอื่นมันไม่มีแล้วอ่ะอยาก
รีบจองเลยตรงนี้
เอาเหรอ ตอนนั้นพอบอกมีก็รีบจองเลย
อ๋อ ค่ะ
หาตังค์แทบไม่ทันเลย
<laughs>
จริงๆ สี 1978 Limited Edition เนี่ยมันเป็นรถตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะครับ มีแค่ 678 คันเท่านั้นนะ แต่โชคดีครับ หลุดจองมาจากไหนไม่รู้ เราก็เลยรีบจองเลยครับ มีอยู่คันเดียวจริงๆนะ และเป็นสีที่เราชอบมากด้วยครับ ซึ่งผมตั้งชื่อให้กับรถคันนี้ว่าเจ้าโอเลี้ยงครับ ก็จะเป็นรถคันต่อไปครับที่ใช้ในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลของเราด้วย เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง มีการอัปเดตของแต่งอะไรบ้างที่ใส่เข้าไปในเจ้าโอเลี้ยงหรือ Dax125 ของเรา ฝากติดตามกันด้วยนะครับ